You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับ Business Talk ในวันนี้คุยกับทางคุณทันกัน สวัสดีครับทัน
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็วันนี้
เชิญครับ
ทางเรามีเป็น sector Agri Business นะครับก็หลักๆจะเป็นเรื่องของยางนะครับก็เป็นธีมเอลนิโญแหละ ซึ่ง ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยตัว sector Agri เนี่ยเทียบกับเซ็ตถือว่าเป็นหนึ่งใน sector ที่ perform น้อยที่สุด นะครับในช่วง ปีนี้ นะครับแต่เรามองว่ามุมมองตั้งแต่ Q4 เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะปีหน้านะครับ ผมเล่าสั้นๆแล้วกัน demand ตอนนี้นะครับ เอาจริงก็ยังไม่ค่อยดีนะครับใน first half ปีนี้เพราะว่าโดนเรื่อง destocking นะครับ second half ปีนี้ก็อาจจะยังค่อนข้าง challenge เพราะว่า ตัว PMI ของประเทศหลักๆก็ดูเหมือนจะ ต่ำกว่า 50 นะครับซึ่งแสดงถึงการหดตัวแต่เรามองว่า ออเดอร์จะเริ่มดีขึ้นจาก Q4 เป็นต้นไปนะครับจากการกลับมา restock ซึ่งปีหน้าตัว drive ทางฝั่ง demand เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ stimulus ของทางจีนนะครับซึ่งจีนเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 40% ของ demand โลกนะครับก็คือใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าจีนเริ่ม สมมติเริ่มฟื้นในช่วงปลาย Q1 เป็นต้นไปเนี่ย ก็น่าจะทำให้ demand ยางฟื้นได้ นะครับในขณะที่ทางฝั่งตะวันตกก็น่าจะมีการ restock เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการลดสต็อกไป ค่อนข้างเยอะนะครับในปีนี้ ทางฝั่ง supply อันเนี้ยก็จะเป็นฝั่งที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า มีเอลนิโญแล้วก็ฝนตกน้อยนะครับโดยเฉพาะในปีเนี้ยเราก็เห็นว่าฝนก็ไม่ค่อยจะตกนะครับ ซึ่งการที่ฝนตกน้อยเนี่ยมันจะทำให้ yield ของยางนะครับมันออกมาน้อย แล้วก็ตอนนี้ในไทยกับอินโดซึ่งรวมกันแล้วคิดเป็นประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ supply โลกเนี่ย supply น่าจะลดลงทั้ง2ประเทศนะครับรวมๆแล้วเราคิดว่าน่าจะลงประมาณสัก 500,000 ตันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ปีหน้าเนี่ย เน็ตกันแล้วระหว่าง demand กับ supply คือ demand โตและ supply ลงเนี่ยมันน่าจะทำให้ ตัว industry นะครับเป็น deficit ก็คือเกิด supply shortage ขึ้นนะครับแล้วก็จะไปลดสต็อก ของตัวยางลง นะครับซึ่งน่าจะทำให้ตัวราคายางสามารถปรับตัวขึ้นได้น่าจะเป็น Up Trend นะครับแต่ว่าจะรุนแรงขนาดไหนอันนี้อาจจะต้องติดตามดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนที่ราคายางดีดตัวขึ้นมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วประมาณสัก 15% เนี่ยอันนี้เรามองว่าน่าจะเร็วไปหน่อย นะครับเพราะว่า outlook ระยะสั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะฉะนั้น Short Term อาจจะมี correction ได้นะครับแต่เรามองว่าเป็นโอกาสซื้อมากกว่านะครับ ก็เรามีการปรับกำไรขึ้นแล้วก็อัปเกรดตัวศรีตรังกับตัว TEGH ขึ้นเป็น Outperform นะครับ Target Price ศรีตรังอยู่ที่ 18 บาทแล้วก็ TEGH อยู่ที่ 3.60 บาท นะครับก็มองว่าถ้าย่อตัวลงมาก็อาจจะเป็นโอกาสซื้อนะครับแล้วส่วน Timing เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นช่วงสักช่วงงบไตรมาส 3 หรือว่าหลังงบไตรมาส 3นะครับอาจจะไม่ต้องรีบ นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม
ครับทันครับแล้วคนกังวลครับว่าเรากำลังจะเล่นฝั่งยางที่มันเป็นการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งก็อาจจะขึ้นจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปคือมันมีเรื่องของ shortage เยอะเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับ แล้วถุงมือยางอะครับมันยังขาดทุนอยู่ไหมแล้วก็ยางที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยกดดันไหมนะครับหรือว่าถ้าเราจะไปเล่นเนี่ยเราเล่นศรีตรังแต่ว่าเหมือนกับมันจะไปสุดทางได้หรือเปล่าเพราะว่าขาขาหนึ่งมันก็จะโดน drag อะครับหรือเราไป TEGH เลยอย่างเงี้ยหรือทันคิดว่ามองยังไงดีครับ
ผมมองว่าความจริงถ้าจะเล่นธีมนี้ควรจะไปเล่นที่เป็น stand alone ยางเลยนะครับก็อาจจะเป็น
อืม
TEGH หรือไม่ก็ NER ก็ได้อะไรแบบนี้
อืม
นะครับส่วนศรีตรังถามว่าทางฝั่งถุงมือยางจะโดนไหมก็เป็นไปได้ว่าจะโดน นะครับเพราะว่าRaw
อืม
Mat มันก็เป็นราคา Latex แต่ประเด็นคือว่า เนื่องจาก Latex เนี่ยเอาไปทำถุงมือยางค่อนข้างเยอะนะครับพอ Demand ถุงมือยางไม่ดีราคามันอาจจะไม่ได้ขึ้นตามตัว
ครับ
ยางตัวอื่นขนาดนั้น นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยราคา
อืม
วัตถุดิบมันยังต่ำกว่า forecast ของเราพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นเลยมองว่าไม่ได้กระทบกำไรที่เรา forecast เท่าไรนะครับแต่ถามว่าถ้ายางขึ้นแรงแรงๆแล้ว Latex มีโอกาสจะขึ้นด้วยไหมก็เป็นไปได้ครับผม
ครับ ทันแล้วพี่ถามต่อนิดนึงคืออันนี้ถามเรื่องล่วงหน้าเลยแล้วกันทันพอทราบไหมว่าไอ้โรงงานถุงมือยางเนี่ยพอเวลามันสร้างมาเยอะๆแล้วมันช่วงที่ผ่านมามันสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกอะแล้วพอเวลาแบบโอเคมันไม่ได้มี demand เยอะเหมือนเดิมแล้วอะมันสามารถมีการ installment ใหม่ๆบางเรื่องได้ไหมแล้วไปทำอย่างอื่นแทนถุงมือยางอะครับ
เคยถามแล้วครับน่าจะ transform ยากเหมือนกัน
โอเค
คือน่าจะไม่คุ้มที่จะทำแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็อาจจะ
อืม อืม
โละโรงงานเก่าๆออกไปที่ efficiency ไม่แล้วมาผลิตในโรงงานใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน
อืม
industry คือไม่ใช่แค่ในไทยแต่ว่าในมาเลย์ก็จะอย่างงี้ครับ
ครับ โอเคได้เลยครับทันวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ